ชอบทำงานกับคนแบบไหนเหรอ อันนี้ผมจะพูดกับทีมเสมอเลยนะ ว่าคนทำงาน สอง แบบที่ผมเจอประจำเลยนะ ผมจะชอบทำงานกับคนที่เป็นแบบค่อยๆขึ้นแบบนี้นะ การที่สองเนี่ยคนทำงานที่เป็นแบบนี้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 นะครับ กราฟมันจะเหวี่ยงๆหน่อย ผมชอบทำงานกับคนที่เป็นแบบแรกนะครับ จริงๆเนี่ยคนที่ทำงานแบบแรกที่กราฟเขาค่อยๆขึ้นเนี่ยคือคนที่มีวินัย อันที่สองเนี่ยคนที่ทำงานแบบกราฟจะเหวี่ยงๆหน่อยขึ้นลงขึ้นลงบ่อยๆเนี่ยอันนี้เรียกว่าคนที่มีแรงฮึดทำไมชอบทำงานกับคนที่มีวินัยมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเจอภาวะเบื่อ ภาวะกดดัน ภาวะขี้เกียจเนาะเป็นการออกกำลังกายอะไรก็ได้พอถึงเวลามานะ เราจะไปวิ่งเนี่ยฝนจะตกวันนี้ปวดขา วันนี้โอ้ยง่วงนอนนะเราก็ยังหยิบรองเท้าไปวิ่งใช่ไหมอันนี้ก็คือวินัย คนที่ทำงานแบบมีวินัยเนี่ยอาจจะไม่ได้เติบโตไวนะครับแต่จะค่อยๆเติบโตเหมือนกับเขาทำในสิ่งเดิมๆเนี่ยรับผิดชอบในสิ่งเดิมๆได้ มีสิ่งใหม่เข้ามามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่คนที่มีแรงฮึดไอ้แรงฮึดเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันมาเป็นรอบๆมันมาเป็นครั้งๆฮึดทีก็ทำทีฮึดทีก็ทำที ความรับผิดชอบก็มีตามแรงฮึดนะครับอย่างเงี้ยลักษณะของการทำธุรกิจมันต้องใช้วินัยนะครับมันไม่ได้ใช้แรงฮึดและคนที่ใช้วินัยนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ คนที่ใช้แรงฮึดไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่มันมาเป็นรอบๆไงคนที่เขาอยากทำงานกับเราเนี่ยเขาก็อยากทำงานกับคนที่มีวินัยนะครับไม่ใช่คนที่มีแรงฮึดแค่นั้นนะครับ